พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก เอลิเมเลคพร้อมกับภรรยาชื่อนาโอมี และบุตรชายทั้งสองคนคือมาโลนและคิริโอน ตัดสินใจออกจากถิ่นฐาน เพราะพื้นที่ซึ่งอยู่อาศัยประสบความอดอยาก พวกเขามาอย่างที่ราบโมอับดินแดนของคนต่างชาติ ต่อมาเอลิเมเลคได้ตายลง และลูกชายทั้งสองคนได้แต่งงานกับหญิงชาวโมอับ คนหนึ่งชื่อโอปา อีกคนหนึ่งชื่อรูธ พวกเขาใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นประมาณ10 ปี แล้วมาโลนและคิริโอนก็ได้ตายจากไปเช่นกัน เมื่อนางนาโอมีได้ยินว่าพระเจ้าทรงเสด็จมาเยี่ยมเยียนประชากรของพระองค์ และความอดอยากสิ้นสุดลงแล้ว นางจึงคิดจะเดินทางกลับไปยังแผ่นดินของพระเจ้า การเสด็จมาของพระเจ้าในที่นี้ เป็นการแสดงถึงพระพรและความโปรดปรานของพระเจ้าที่มีต่อสถานที่นั้น ก่อนที่นาโอมีจะออกเดินทางกลับไปแผ่นดินยูดาห์ นางอนุญาตให้สะใภ้ทั้งสองกลับไปหามารดาของแต่ละคนได้ และนางโอปาจากไปอย่างไม่เต็มใจนัก แต่เพราะนาโอมีขอร้อง ส่วนรูธปรารถนาที่จะติดตามนาโอมีไปด้วยความรู้สึกผูกพัน นาโอมีก็ยังคงขอร้องให้รูธกลับไปหาพี่น้องของตน และไปหาเทพเจ้าของตน แต่นางรูธร้องขอนางนาโอมีว่า อย่าบังคับให้เธอไปเลย เพราะนางเลือกที่จะไปยังดินแดนของพระเจ้า เนื่องจากนางได้เป็นประชาชนของพระองค์แล้ว เธอจะไม่มีพระเจ้าอื่นใดอีกนอกจากพระองค์ ดังนั้นนางทั้งสองจึงเดินทางมาจนถึงเบธเลเฮม ซึ่งในช่วงนั้นเป็นเวลาที่แผ่นดินได้มีความอุดมสมบูรณ์ และกำลังเริ่มเก็บเกี่ยว อันเป็นสัญญาณเริ่มต้นว่า ความว่างเปล่าของนาโอมีจะสิ้นสุดลง และเธอจะเต็มเปี่ยมด้วยความยินดีอีกครั้ง วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราวางใจพระเจ้าเสมอ เพราะพระองค์ไม่เคยปล่อยเราให้ต้องเผชิญสิ่งใดๆโดยปราศจากพระหรรษทาน
ด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น นั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด